ให้เข้าประจำที่นะคะ
โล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 นี่ไม่ดังหรอ
ก็พระอาจารย์ไม่เปิด
โลโล โลโลโล
มา เดี๋ยวหนูไปเสียบใหม่นะ
โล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 ได้ได้ โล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  อ่ะเดี๋ยว คนไหนหล่อ
เรียกอะไรก็ได้เรียกแอนเฉยๆนี่แหละค่ะ
อันนี้แหละคนนี้หล่อที่สุดเลย มาครอบ แว่นเอามาเคลือบ
เราลุกขึ้นมายืนมาดูได้นะคะลุกขึ้นมายืนได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นจะมองไม่เห็นเนาะ แต่อย่าบังกล้องหนูก็ได้
ไม่นั่งก็ได้นั่ง ก็ได้
คนที่นั่งก็นั่งไงคะถ้าคนอยู่ที่มองไม่เห็นเขาต้องมายืนดูพระอาจารย์
นั่งไม่เพลิน ใช่ นั่งก็ได้ยืนก็ได้ อะไรนะเขาเรียกว่า10สลึงอะไรอย่าบังบาทอะไรนะ ฮะ ภาษีอะไรนะ สลึงอย่าบังบาท
หนึ่งสลึงอย่าบังบาท
หนูอันนี้หนูเพิ่งเคยได้ยินค่ะสลึงอย่า
ฮะ
มีแต่
บังบาท
อะไรนะมีสลึงพิมพ์มาจบให้ครบบาทเคยได้ยินแต่อันนี้
ไม่เคยได้ยินแต่นี้แต่สลึงอย่าบังบาทที่มันเคยได้ยิน
ไม่ ถ้าเรา อันนั้นเขาเสียค่าบัตรพระบาทหนึ่งใช่ไหมเขานั่งกันอะไรนะอันนี้เสียแค่สลึงหนึ่งอะไรนะ
อ๋อ อ๋ออันนี้น่าจะใหม่ค่ะหนูไม่เคยได้ยินหนูไม่ทันหนูขอโทษ
ฮะ
มีค่ะ
ด้วย
ใช่ไหม
มีค่ะ มีค่ะ
มีใช่ไหม
สลึงอย่าบังบาท
อย่าบังบาท
จบให้ครบบาท
ใช่หนูก็เคยได้ยินแต่นั้น
โอเคอ่ะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆ
อ่ะ
หนูน็อกก่อน หนูน็อกก่อน
โอเคอ่ะต่อไปนะเราก็จะ อันดับแรกเราก็จะเช็คส้นเท้ากันนะ จับส้นเท้ามาแสดงว่าอันนี้ชื่ออะไรนะ
พบครับสมภพครับ
คุณพบคุณสมภพนะคุณสมภพนี่ใช้ได้ไหมเนี่ยเท้าเท่ากันไหมใช้ได้แสดงว่าเรียนไปแล้วดูแลสุขภาพตัวเองดีไหมเท่ากันละอันดับแรกก็ประมาณนี้อันที่สองก็มาชนกันทีหนึ่ง อันนี้ถ้ายังไม่มั่นใจนะว่ามันเท่ากันไม่เท่าเห็นไม่ชัดแล้วก็ เอาแบะออกมาเลยเห็นไหม แบะออกมาก็ยังไม่เนี่ยครั้งที่สามอีกดูอีกยังไงนะยกขึ้นมาอย่างงี้1 2 3อีก โอ้โหแสดงว่าสามท่านี้ถ้าเท่ากันก็เท่ากันละนะแต่บางทีถ้าเราคนไข้มันเยอะแล้วโอ้ไม่เท่ากันก็ครั้งเดียวก็พอหรือว่าเราจะชัวร์ๆเลย
เอาเข้าขนาดนี้
โอเคอันนี้เราต้องย่อๆหน่อยนะเราไม่ต้องเอามือ ไม่ต้องแบบนี้เอาแค่ห่างๆหน่อยนะสักศอกหนึ่งไม่ต้องไปดม เพื่อเพราะว่าจะมาเลี้ยงห่านอะไรไปเหยียบขี้ห่านอะไร เขย่าเขย่าหน่อยโอเคอะไรที่ไม่ดีก็ เอาไป อุ้ยโยนเลย โยนข้างหลังนะ ต่อไป เสร็จแล้วไงต่อเนี่ยมา จับเสื้อดึงให้ มันที่มันยับยับยุยี่ยุยี่นะเนาะ แล้วก็ อันนี้พอเสื้อมันไม่ยุยี่แล้วก็ใช้มือเลยนะ เมื่อกี้โดนอะไรขากล้องหนีบไปดำไปเลย แล้วก็ใช้มือ2นิ้ว3นิ้วแตะไว้ตรงไหน แตะไว้ตรงประมาณที่คอเสื้อเนี่ยนะแล้วก็อีก2นิ้วเราก็ทำเป็นลิโพไว้ทันที เท้าซ้ายไปข้างหน้าเท้าขวายืดข้างหลังเหมือนกับกงจื้อภาษาจีนนะมันก็เรายิงธนูเนี่ยนะ ย่อเข่านี่หลังขาตรง แนบไปเนี่ย ก็ยืดมาเลยไหมเห็นไหม โอ้แต่กระดูกสันหลังคดอยู่นั่นเห็นไหม งั้นเราดูสังเกตมือตมาตรงนี้มันจะเบี้ยวไหม เบี้ยวแล้วก็มาตรงนี้มันคดมาตรงนี้ไหม ดูสันหลังคดมันจะออกมาอย่างนี้ไหม
เออ
แต่บางคนข้อเท้าตรงนะเพราะว่าเท้ามานี่เป็นกระดูกสันหลัง กระดูกสันหลังคดหน่อยนึงมันจะไปตรงนี้ แล้วมีปัญหาช่วงไหนนะ หัวใจ อกหักว่าหัวใจ
โอ้
รุ่นนี้ไม่อกหักแล้วค่ะอาจารย์
กระดูกอันนี้ โอเคกระดูกมีกี่ข้อนะกระดูกมีทั้งหมดถึงก็ช่วงคอมีเท่าไหร่
7
7ช่วงอกเท่าไหร่
12
12ช่วงเอวเท่าไหร่
5
ห้า
5
5แล้วก็อันนี้
ต้นกบ15ค่ะ
15ใช่ไหมเอาปากกามาหน่อยสิ เอาปากกามาหน่อย ขอเอาเสื้อออกสิ เอาเสื้อออกหน่อย ถอดเลยก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้พี่ต้องหาคนอะไรนะไปขัดหลังให้เราเด้อ
โอ้โห อันนี้ไม่ต้องกลัวหรอกมีอะไรนะยัน5แถวมาแล้ว
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปให้นะเราลงใน
ผ่านยัน5 แถวแล้ว บางคนนี่สักได้ 2แถว
YouTube ให้
ยัน2แถวอันนี้ยัน5แถวแล้วลองอันนี้อะไรนะอะไรเขาไม่เข้านะอะไรนะ ยิงไม่เข้า
ฟันแทงไม่เข้า
ฟันแทงไม่เข้านะไม่รู้ยัน5แถวนี่เป็นอะไร
ไอ้ตรงที่มันเป็น
เสน่ห์หรือว่าอะไร
ตรงมัน
วันเกิดวันประสูติวันปรินิพพานวันอะไร
อ๋อ5วันนี่ใช่ไหม
ข้อเอวข้อเข่า
วันอะไรประสูติตรัสรู้นิพพานอันนี้รู้สึกจะบังจออาตมาด้วยนะ
ไม่บังค่ะหนูปิดไว้แล้วเขาไม่ให้ พี่นกเขาไม่ให้ไลฟ์สดค่ะอาจารย์
โอเคอ้าวไม่บังใช่ไหมโอเคอันนี้เนี่ยเวลามันมีจุดอะไรเนี่ยจุดไหน จุดอะไรจุดเนี่ย จุดอะไร
ต้าจุยกระดูก
เนี่ย
ต้าจุย
ภาษาจีนว่าต้าจุยเซ่ต้าจุยเซ่นี่เป็นกระดูกข้อที่เท่าไหร่
ต้าจุย
ข้อที่7
ข้อที่7 C ที่7อ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
C ที่ 7ว่า T ที่1
4
T7 C7 ค่ะ
4 7 4 7 4 7
C7 นะC7 นะเนี่ยข้อรูนๆสุดเนี่ย มันจะเห็นนะถ้าเราก้มคอเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวด้วยนะเนี่ยต้าจุย คือว่านักมวยหรือว่าอะไรนะคนบางทีถ้าจะปลดชีพกันนะ
ตาจุย
บางทีอะไรนะเราดูไหมที่ไอ้โจเหวินฟ้าหรือว่าไอ้ดีเลียนเจ๋แสดงหนังได้ จูบมังกร เขาฝังเข็มไปจุดนี้ปั๊บไอ้นั่นมัน อะไรนะเขาเรียกว่ากระดุกกระดิกไม่ได้เลยพอกระดิกปั๊บเส้นเลือดตุ้มระเบิดเลยอะไรเนี่ยนะจุดนี้เป็นจุดใหญ่จุดอะไรนะ จุดตายเหมือนกันนะถ้าเป็นอุบัติเหตุนี่หรือว่าอะไรรถมากระแทกตรงนี้ปั๊บเนี่ยบางทีถ้าตรงนี้เคลื่อนอะไรปั๊บเนี่ยมือเท้าอะไรนี่ขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะเนี่ย
C7 ใช่ไหมคะ
ที่
C7 ค่ะ
C7 ใช่ C7 C7 โอเคนะจุดนี้ C7 ถ้าลงมานี่จะเป็นC7 นี่จะอยู่ข้างบนหน่อยนะอันนี้อาจจะเป็น T ที่1นะ T ที่1ที่ลองจากที่ C7 ลงมาเป็น T ที่1นะ
T1 C7 อันนี้ T1
แล้วก็เรามาดูเอ๊ะเดี๋ยว เนี่ยวันนี้ดีเอาหุ่นนี้มาดีถ้าเอาหุ่นของ
เห็นกระดูก
คุณเฮงมานี่หาไม่เจอกระดูกนะครับ อันนี้ก็
พระอาจารย์บูลลี่นะเนี่ยนะ
อันนี้เป็น T6 นะ
นะอันนี้ที่อะไรเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรนะ
สะบัก
สะบักอันนี้ก็จะเป็น T7 T7 ระหว่าง T7 กับตรงครึ่งกลางเนี่ยเราหารครึ่งกลางอันนี้ก็จะเป็น T เท่าไหร่ T4 เราจะหานี่เสร็จแล้วเราก็ลดลงมาเลย1เป็นเท่าไหร่2 4ขึ้นไปเท่าไหร่3 4ลงมาเป็นเท่าไหร่5 7ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่6ตอนนี้7ข้อละเห็นไหม เหยียดลงมาอีกปุ๊บ อันนี้อะไรข้อศอก
L4
นะข้อศอกนี่ T เท่าไหร่ T12 เนี่ยถ้าข้อศอกแต่ละคนเนี่ยบางคนศอกยาวศอกสั้นถ้ากระดูกสันหลังยาวก็ศอกจะยาวหน่อยมันก็ประมาณนี้โครงสร้างเราตรงนี้ก็ประมาณ9นะ9 7ลงมาเป็นเท่าไหร่
8
8 9ลงมาเป็นเท่าไหร่
10
10 12ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่11นะกระดูกช่องอก12ข้อประมาณไหน ประมาณไหน
ไม่ข้อศอก
ประมาณไหน 12อยู่ประมาณตรงนี้ เรามาดูต่อนะ อันนี้เห็นไหมอันนี้เขาเรียกกระดูกอะไรเนี่ยกระดูก กัน
ก้นกบเหรอคะ
นะไม่ใช่ L เนี่ยกระดูกอะไรเชิงกรานนะกระดูกเชิงกรานที่เราจับหากระดูกเชิงกรานดูก่อน เห็นไหมกระดูกเชิงกรานนี่จับดูถ้าคนอะไรนะ ตูดใหญ่ๆมีแต่ไขมันก็หาไม่เจอแล้วก็ประมาณนั้นนะเราก็ดูลองดูที่ถ้าเป็นผู้ชายใส่เข็มขัดเนี่ยมันก็จะอยู่เหนือในนะ เหนือกระดูกช่วงนี้ นะเข็มขัดตรงนี้ประมาณ ก็ประมาณนี้เห็นไหมมีจุดเรารู้สึกว่าจะมีตำแหน่งไว้ไหนไหมนี่จะเป็น L เท่าไหร่ L ที่ 4 L 4แล้วลงมาก็เป็น
L4
L เท่าไหร่
L
L 5ขึ้นไปเป็น L เท่าไหร่ L 3 12ลงมาเป็น
L3
L เท่าไหร่
L1
L 1 3ขึ้นมาก็เป็น L 2 L 4นี่จะเป็นอะไรนะ ภาษาจีนว่าจุดอะไรเนี่ย มิ่งอะไรนะ
มิ่งเหมิน
มิ่งเหมือน มิ่งเหมือนแปลว่าอะไรนะ
ประตูของชีวิต
ประตูชีวิตนะถ้ากระดูกส่วนมากเนี่ยเรามีเจอปัญหาคนไข้อะไรเนี่ยเราจะเจอเนี่ยL4 L5 เนี่ยมีปัญหาเพราะอะไรบ้างทำงานหนักนั่งหนักยกของหนักขับรถหนักหรือว่าอะไรหนักหนักหนัก L4 L5 เนี่ยจะอันนี้เลยมันเลยของจีนเขาเลยใช้ว่าจุดเนี่ยเป็นจุดอะไรนะสำคัญมากนะจุดไตหรือว่าจุดอะไรมิ่งเหมือนเนี่ยเป็นประตูชีวิตเลยถ้าตรงนี้ มีปัญหาปุ๊บเนี่ย ชีวิตก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่มีชีวิตแล้วหรือว่าไม่เหลือชีวิตแล้วเป็นประตูของชีวิตเพราะว่า
คล้าย คล้ายๆยอก
ประตูชีวิตนี่อยู่ตรงไหนถ้าด้านหน้านี่อยู่ตรงไหน ฮะ
ดือ
สะดือนี่เลยเห็นไหมทำไมถึงประตูชีวิตตอนเราอยู่ท้องพ่อท้องแม่สะดือเราเชื่อมโยงกับอะไร
ปาก
ไม่ใช่ปากสิเชื่อมโยงกับ
สายสะดือ
อะไรนะ
อาหาร
อาหารทำไมอาหารน้ำอะไรเนี่ยเรากินกินกิน9 เดือนเนี่ยเห็นไหมจะใช้ป้อนเนี่ยก็สะดือมันเลยก็กับจุดมิ่งเหมือนเนี่ยมันตรงกันนะคือว่าเป็นประตูของชีวิตถ้า L4 L5 มีปัญหาปุ๊บ ชีวิตนี่พลาดเลยนะล่าสุดนี่อาตมามีลูกศิษย์คนหนึ่งฝนตกไปเก็บผ้ารีบไปปุ๊บโอ้โหพอจะล้มปุ๊บจับเราได้ปุ๊บโอ้โหกระดูกตรงไหนเคลื่อน กระดูกตรงประมาณเนี่ย T11 12เนี่ย T11 12พวกระหว่างช่วงนี้โดยเฉพาะ12ปั๊กโอ้โหลั่นเลยโอ้โหแบบลูกแทบไม่ได้เลยแต่ยังไม่ล้มหัวถึงพื้นนะแค่กระดูกลั่นมันปักโอ้โหไปเลยเสร็จแล้วก็ยังช่วยเจ้านงเจ้านายนั่งเครื่องนั่งเลยพอลงเครื่องปุ๊บ ก้าวไม่ออกเลยสุดเลยกับพื้นเลยเสร็จแล้วไงต่อคนต้องเอารถโปรเจคเตอร์ส่งไปลงเอ็กซเรย์กระดูกตรงนี้สุดหรือว่าเคลื่อนโอ้โหขยับไม่ได้เลยเลยใส่อะไรนะพอรู้กระดูกอันนี้ปุ๊บก็เอาไปให้ทีแรกก็ไปให้เพื่อนบีบเพื่อนนวดเพื่อนก็สงสารนะมันนี่ไม่ได้เพื่อนก็เก่งอยู่เลยนะก็บีบนวดเลยแต่เขาว่าแค่ล้มไม่อันนี้หรอกไม่ได้ไปเช็คอะไรให้สะอาดนะให้ชัวร์เสร็จแล้วไงต่อ เสร็จไม่ชัวร์ก็เอาไปหาอาจารย์ปู่ที่ไปพักที่วัดมีศาลเจ้าปู่อยู่มีปู่อะไรอยู่ก็ปู่ก็ขึ้นมานวดมาเหยียบให้พอเหยียบไปเหยียบมาวันนั้นโทรหาอาตมาฟังเสียงก็อ้อยอ้อยเป็นเดือนแล้วนะ แต่มาเป็นไงหมอคนหนึ่งว่ากระดูกแตกหมอคนหนึ่งกระดูกหัก หมอคนหนึ่งกระดูกร้าวแล้วก็อะไรนะ สามหมอนี่ไม่พูดไม่ตรงกันสักทีอาตมาลองมาขอดูอะไรนะ เอ็กซเรย์มันก็ไม่ค่อยชัดนะอาตมาก็พูดยากเลยนะเสร็จแล้วอาตมาเลยก็ว่าทำอะไรไม่ได้อาตมาก็ดึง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 นิ้วดึงบูโดให้แค่นั้นแหละเสร็จแล้วต่อไปอาตมาว่าต้องไปเช็คเอ็กซเรย์รอบพอไปเช็คเอ็กซเรย์รอบเลยหมอไปสแกนแล้วปุ๊บโอ้โหจริงๆด้วยทีที่ประมาณเนี่ย12เนี่ยกระดูกมันยุบเลยนะยุบเลยเสร็จแล้วก็เลยตอนเนี้ยไม่รู้ผ่าหรือว่าไงอาตมาก็ยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์หรือไม่มีเวลาโทรเนี่ยบางทีกระดูกเราเนี่ย ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะชาวนาคืออะไรนะกระดูกสันหลังของชาตินะแต่ถ้าไม่มีชาวนาแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ได้ไหมไม่มีข้าวกินแล้วนะเราไม่มีข้าวกินเลยก็กระดูกสันหลังเนี่ยสำคัญมากนะบางทีกล้ามเนื้อสำคัญไหม
ไม่ได้
เอ็นสำคัญไหมเส้นสำคัญมันก็สำคัญทุกอย่างในร่างกายเลยนะถ้ามันมีแต่กระดูกมันก็ยืนไม่ได้กินไม่ได้นะมันกล้ามเนื้อมันสัมพันธ์กันหมดนะอ่ะใครจะถ่ายรูปเอาไว้ใส่ในกลุ่มก็แล้วแต่
เรียบร้อยแล้วค่ะเอาไว้ในกลุ่มให้แล้ว
นะ
ชัดเจนเลยค่ะผู้ช่วยเขาชัดเจนมากเลย
ไปแล้วเนาะโอเคอ่ะ ขอแอลกอฮอล์มาหน่อย แอลกอฮอล์มาหน่อย แอลกอฮอล์มาเช็ดล้างหน่อยเดี๋ยวใส่เสื้อคืน
อยู่ด้วยนั่งขวางพระอาจารย์เลย
ไม่ได้นั่งได้ แบตหมดใช่ไหม
พระอาจารย์
ไม่
สเปรย์แอลกอฮอล์เราหมดแล้ว
นี่ไงเอาขวดนั่นมีไหม
อันนี้เหรอมันหมดแล้วล่ะ
ไม่หมดหรอกได้อยู่ขอกระดาษเลย
แล้วหนูวัดที่ ชู่
หกตรงนี้ตรงซี่โครงอ๋อก็คือ T6
อ่ะ เอาชี้ช่วยพี่เขาหน่อย
ก็คือเป็น T6 เลยใช่ไหมอ๋อ
เดี๋ยวถ้าเราออกไปซื้อมาให้หน่อย
แล้ว T3 หนูวัดเป็นครึ่งหนึ่ง
ใช่เลยหนูใช่เลยให้พี่หน่อย
อันนี้ T6 กับนี้ใช่ไหมกึ่งกลางแล้วอันนี้ก็เป็นกึ่งกลางของ12อันนี้12เป็น12จะเป็น
เจียวใส่ก็ได้เจียวใส่ผสมน้ำ
อ๋อเป็น T12
เรียบร้อยแล้วค่ะพระอาจารย์
ตรงนี้
มันจะแห้งนะ
ใช่แล้วตรงนี้เป็น T6 ครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งอันนี้ก็วัดตรงนี้หนูวัดตรงนี้เป็น T3 ครึ่งหนึ่งก็คือเป็น T3 ใช่
เจียวก็แอลกอฮอล์
นี่ไงอ๋อนี่6เรา
นี่เติมน้ำหน่อย
เติมน้ำ
T6 T6 ครึ่งหนึ่งของ T3 แล้วก็เอานี้ลงมาปุ๊บมันก็จะเป็น T12 T12 T11 T12
เช็ดหรือยังเช็ดใส่เสื้อได้ละ
อ๋อก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวมันอยู่ในอะไรนะ
โอเคก็ได้
มันอยู่ในอะไรนะ มันอยู่ในไลน์แล้วใส่ให้แล้ว
อยู่ในไลน์และละเอียดมาก เขาไม่ให้ลงยูทูบ
นี่ด้วย น้ำเย็นมันก็เย็นเลย
เพราะว่า
มาได้
ไม่
จริงๆถ้า ถ้าเกิดตรงนี้ปุ๊บ
ออกไหมหนูที่เหลือก็เอาไว้เป็นสัญลักษณ์ดูว่าเขาอาบน้ำสะอาดไหม พอแล้วตรงนั้นพอแล้วลูกพอแล้ว
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ไม่ใช่หลังเราแค่นั้นค่ะพอแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีรอยนี้อยู่แสดงว่าไม่อาบน้ำ
ใช่
F5 ก็คือตรงปลายต้นกับตรงนี้เลยปลายสุดเนี่ยตรงเนี้ย ตรงไอ้ที่หนูจับใช่นั่นแหละที่หนู
4 5
ที่หนูจับแล้วก็ไล่ไล่ไล่
พร้อมหรือยังต่อไปเมื่อกี้เรากระดูกละอันแรกนี่เราจะอันช้าหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยววันสองมาเนี่ยกระดูกตัวนี้ถ้าคดหน่อยถ้าใครเนี่ย คดแล้วไม่พอยุบเลยนะยุบไปขนาดหน้าเลย ต่อไปเราจะมาเช็คดูกล้ามเนื้อเราก็จะเอาอะไรนะเนื้อใหญ่ๆตรงเนี้ยตรงหัวนิ้วมือเนี่ยเนินอะไรไม่รู้ เนินอะไร
อยู่ที่ค่ะ
ภาษาจีนว่าใต้หยีจี้ ใต้หยีจี้ตอนนี้เนินภาษาจีนเราเรียนภาษาจีนไปด้วยใต้หยีจี้ใต้หยีจี้ แล้วภาษาหมอดูนี่เนินอะไรเนินศุกร์เนินเสาร์เนินอาทิตย์ เนินศุกร์เนินศุกร์เนินศุกร์ อยากรู้ไหมลองมาจับดูใครถ้าเนินศุกร์หนาๆใหญ่ๆนี่แสดงว่าเงินเยอะนะเนี่ย ถ้าไม่มีเนินนี่ก็ไปนวดบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเนินมันจะออกมา
พระอาจารย์หนูว่าย้ายกล้องไปด้านนู้นไหมมันมองไม่เห็นพระอาจารย์บัง
ก็ได้มาเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวบางทีมัน
เอา
ไว้ตรงนั้นก็ได้มันไม่บังใครก็เดี๋ยวเราก็ขยับมันนะ
เอาไว้ตรงนี้นะ
ให้ด้านหนึ่ง แล้วก็จะเอาเนินอะไรนะตรงเนี้ยเอาเหนือ
ส้นมือเนี่ยไม่ส้นมือ
อะไรนะอุ้งมือนะอุ้งมือน่องไก่เนี่ยนะอุ้งมือ ก็เช็คดูว่าตรงไหนมันตึงตรงไหนมันนั้นเนี่ยแล้วก็อันนี้ไป ก็โอเคอยู่นะถ้ารวมๆแล้วแถวเนี้ยไม่ตึงเท่าไหร่มาตึงแถวเนี้ย ตึงแถวอกเนี่ยแถวนี้จะตึงเนี่ย แถวนี้ตึงๆนี่แสดงว่านอนไม่ค่อยหลับ เครียดเยอะไม่รู้เงินไปใช้ที่ไหน หรือว่าไม่มีเงินนะสองอย่างนะคนเครียดนี่จะมีอยู่สองเครียดนะเครียดเงินเยอะไม่รู้จะใช้ยังไงไอ้คนไม่มีเงินก็เครียดนะแต่คนพอดีพอดีเนี่ยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะ ต่อไปเราก็จะอะไรนะขูดมะพร้าวนะ ถ้าใครที่ออฟฟิศซินโดรมไหล่ตึงแล้วก็จะใช้ส้นนี้อันนี้ต้าหยีจิอันนี้เสี่ยวหยีจินะเสี่ยวหยีจิ
โอ้โห ตาอีจิเสี่ยวอีจิ
ตอนนี้จะมาพูดภาษาจีนมั่วไม่ได้ ครั้งจีนเขาส่ง
ตา อีจิ
สายลับมาละ ว่ามาพูดภาษาจีนมั่วๆไม่ได้ไต้หวันก็ส่งภาษาจีนมาแต่มาต้องพูดซัดๆหน่อยนะ แต่ไม่ซัดนี่ไม่ได้
ซัดหน่อย
มีทั้งไต้หวันมีทั้งไชน่าเลยนะอาจารย์
ฮะ
อาจารย์บอกซัดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแต่มาจะยืนเนี่ยรอบเตียงเนี่ยเราต้องหันหน้าหันหลังหันไปเข้ามาทางเตียงหมดไม่ต้องกลัวว่าตีนจะไปอยู่ไหนอยู่หัวอยู่ท้ายไม่ต้องกลัวเพราะคนนอนเขาไม่เห็นแล้วนะ โอเค เราตรงไหนถ้าตึงๆเนี่ยถ้าเราอยากได้ตังค์เยอะๆก็คลายเยอะๆหน่อยนะมันก็จะใช้เวลายาวหน่อยแต่ถ้าเราฝีมือเก่งๆเนี่ยไม่ต้องคลายเยอะสัก1 นาที2 นาทีจัดเลยครับครับครับ
แล้วเป็นไงคะฝีมือเก่งๆเป็นไงทำคนบาดเจ็บบ้างไหม
นะ ไม่เจ็บเกือบจะตาย โอเคอ่ะขูดมะพร้าว นะ อันนี้แต่มาบ้านรุ่นพวกเราเนี่ยหลายคนนี่เคยขูดมะพร้าวอยู่นะบางคนก็ขูดกระต่ายขูดแมวขูดอะไรนะ
ออฟฟิศซินโดรม
ขูดมะพร้าว โอเคอ่ะขอหลบตรงนี้หน่อยเดี๋ยวมาจะหลบมาตรงนี้โอ้ช่วงนี้กางเกงขาช้างมาแรงนะเนี่ยมีแต่กางเกงขาช้างนะ
มันสบายสุดแล้ว
สบายสุดเลยต่อไปเราเอายูนิฟอร์มกางเกงขาช้างมาใส่น่าจะดีนะ คนอันนี้มาขายเลยนะกางเกงขาช้าง ต้องใส่กางเกงขาช้างเนี่ย แต่ไม่ต้องโฆษณาจริงจีนรวยเลยนะ
ไม่เคยครั้งแรกเลยเนี่ย
ต่อไปใต้อีจิไซจิ
แต่เป็นคนชอบนวด
next เราจะเอาจางเกินนะ
ส้นมือเขาเรียกว่าส้นมือ
ส้นมือ อันนี้บางทีเขาว่าเหมือนเราโม่แป้งอะนะนวดแป้งโม่แป้ง แล้วก็จะเอามือเอาส้นมือเน้นน้ำหนักออกตรงนี้แหละ ลงไป
บังไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยพี่ หนึ่งลิตร
บังกล้องเขาไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณตุ้ย
เห็นไหม เอาถ้ามันตึงๆแล้วก็หลายรอบหน่อยนะถ้าไม่ตึงก็
บังกล้องเนาะ
ไม่ต้องเอามาก เสร็จแล้วเราก็จะอะไรนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเขามีอะไรนะเขาว่าเจ็บมาป่วยมาเนี่ยมันมีอะไรลมเพลมพัดนะ ไปเหยียบไปโดนอะไรมาไม่รู้แล้วก็เอาอะไรนะ
ได้ได้ได้
สลัดให้เพื่อน
ตอนนี้พระอาจารย์สอนอยู่
ใครถ้าเรียน เลกงเลกีอะไรมาแต่มาไม่ได้เรียนหรอก
วิ่งต่อเดี๋ยวถ้ายังไง เราค่อยว่ากันปะตุ้ย
แล้วก็จับ
อาจารย์พี่เขาก็โดนเต็มๆเลย
โยนทิ้งเลยโยนทิ้งเอาของไม่ดีอธิษฐานจิตด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังสอนอยู่
นะโมพุทธายะนะโมธรรมายะอะไรก็เอาไปมันอะไรไม่หายถ้าใครมีคาถาส
จ้ะ โอเคขอบ่คุณค่ะ
วนมากจะมามีคาถาอยู่นะ โอมขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไข่เขี้ยง แล้วแต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครมีคาถาก็เอาคาถาใส่ไปถ้าไม่มีคาถาก็จับเอาไปออกทิ้งไปอ้าวคล้ายๆสรุปแล้วอันนี้ไม่ค่อยกดถ้าแต่ถ้าคึงๆเนี่ยอะไรนะโมนี่จะเน้นน้ำหนักลงส้นหน่อยนะแต่ถ้าอันนี้เราก็แค่ อันนี้จะมาไป
บ่าย
ที่ไหนนะที่มา
สามเลย
กัวลาลัมโป กัวลาลัมโปเนี่ยเขา รักษา เกี่ยวกับอะไรนะพลังจิตพลังจิตอะไรเขาไม่โดนเนื้อโดนตัวไม่ต้องเนื้อต้องตัวจะห่างๆเนี่ยแล้วก็เขาจับแล้วก็มีกระมังวางอยู่ข้างๆนี่ แล้วก็เกลือเม็ดเลยใส่เลยแล้วก็ เอาโยนใส่ไหนกระมัง โอ้แต่ว่าเฮ้ยทำไมคนน่าทิ้งเนี่ยไม่ได้ทิ้งเรื่องราดเดี๋ยวคนเดินไปมาเหยียบใส่ เขาว่าใส่กระมังแช่น้ำเกลือโยนไปนี้มันก็จะ อันนี้ออกแต่มาเอ๊ะมันจริงอ่ะเนี่ย แต่ก็ไม่แน่นะอาจไม่สังเกตคนเดินเดินผ่านไปไม่มีเท้าพลิกหลุมเหมือนเห็นแล้วหลุมไม่มีคนลมแต่คนนั้นเดินเดินไปตกหลุมบ้างเท้าพลิกเท้าแพงบ้าง ใครเคยบ้างเดินเดินไปเท้าพลิกเท้าแพง แล้วพอเท้าพลิกเท้าแพงปั๊บไปบิดไปนวดไปยังไงก็มาหายมันเหมือนอะไร อะไรนะชี่หรือว่าอะไร มันอะไรนะ มันจุกจุกอยู่ตรงนั้นแหละ แน่นๆอยู่ตรงข้อเท้าตรงขาเคยไหมเคยไหม
เคย
ถ้าอาการแบบเนี้ยบางครั้งเขาเรียกว่าโดนอะไรนะ
ลมเพลมพัด
ลมเพลมพัด บางทีภาษาบ้านๆเราว่าโรคผีเกาะ รู้จักโรคผีเกาะไหมมันเดินเดินไปผีมาขอส่วนบุญเราปุ๊บมาเกาะอย่างเงี้ยเราไม่กวดน้ำไม่ให้อะไรมาปุ๊บนะมันก็จะเกาะเราไปจนนั่นพอเราไปแผ่เมตตากันนะเอ้ยมันหลุดหายไปเลยอันนี้อาตมาเคยไปเจอที่มาเก๊า มาเก๊าอาตมาไปยืนอยู่บนเนินอะไรนะอะไรที่เขายิงระเบิดนะที่ปืนใหญ่เนี่ยไปยืนกำแพงแล้วไปตะโกน อะไรตะโกน 3-4 รอบพอตะโกนเสร็จแล้วพอกระโดดลงมาป๊อกแป๊กอ้าวอะไรเนี่ยวะมันมาจริงด้วยนะเราเลือกมันนึกว่าเราเลือกอ๋อเราไม่ได้เลือกชื่อถนอมอาจารย์ถนอมวิญญาณถนอมมาเราเลือกอะไรไม่รู้ชื่อเลยมันมากันหมดเลยมาโอ้โหกลับมาไต้หวันป๊บอาตมาเดินนี่ไง โอ้โหขานี่หนักเลยอาตมาก็เอ๊ะอะไรกันวะลูกศิษย์อาตมาหมอสมศักดิ์หมอเลยนวดจับนวดตอนเย็นนวดหายละเบาแล้วตอนเช้ามาหนักเลยเอ๊ะอาตมาว่าอันนี้ไม่ใช่ละ โดนของเนี่ยเอาไปมาถึงไต้หวันปุ๊บ ไปหาอาจารย์ อู๋เนี่ยภรรยาไม่ใช่พี่สาวอะไรแกจะนั่งโต๊ะข้างๆเนี่ยไม่ได้นั่งโต๊ะอันนี้นะคล้ายๆแบบสมมติว่าเนี่ยมาช่วยอันนี้แหละเสร็จแล้วอาตมาว่าเนี่ยอาตมาไปมาเก๊ามาเนี่ยเท้าเนี่ยหนักๆไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าไหนยื่นเท้ามาสิโอ้โห ใครเกาะตีนมาเต็มเลยเนี่ยอาตมาสะดุ้งเลยมองก็ไม่เห็นก็มีแต่เท้าเราที่ไหนได้เขามองเขาแล้วเขามีอะไรนะ
ตาทิพย์
ตาทิพย์อินหยางเย็นอะไรนะนะก็นี่แหละบางทีแต่อันนี้เราไม่พูดกันนะรอบนี้เราไม่รักษาแบบว่าอะไรนะ รักษาอะไรลมเพลลมพัดก็แล้วกันเพราะว่า อาจารย์ที่รักษาลมเพลลมพัดไม่มา ถ้าอาจารย์เรารักษาลมเพลลมพัดมาเดี๋ยวเราจะบอก อันนี้อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะคลายแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้สมมติเราคลายเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มท่ากันดัดแล้วนะเราก็จะมานั่งไหน นั่งตรงไหน
เฉียง
เฉียง45องศาหัวมุมเนี่ยนะแล้วก็หลังพยายามตรงๆนะแล้วก็เราก็ยกคอขึ้นมาเลยยกคอมาให้เขาเอียงมานอนตรงไหน นอนตรงข้างอีกข้างหนึ่งแล้วก็มือตรงนี้เห็นไหมเราก็พยายามเน้นตรงปลายนิ้วมือเราเนี่ยนะเราไม่ได้เอาปิดไปสนิทนี่นะเราจะให้มันมีอะไรนะ
ช่องว่าง
ช่องว่างช่องลมอยู่นะนะเกาะล็อกไว้ให้แน่ๆไอ้อันหนึ่งก็เราก็มันล็อกตรงไหน ล็อกตรงประมาณสะบักไหล่เนี่ยนะ ตรงไหนประมาณไหล่ ก็ไขว้กันเป็นตัว X นะเขาเก่งไหมไม่เก่ง1 2 3แล้วก็ เฉียงเฉียงไป45องศานะอย่าไปทางนี้นะไปทางนี้อันตรายนะให้ไปเฉียงเฉียงนะ45 minute นะ45องศาซื่ออุตุ1 2 3เขาเก่งไหมไม่เก่งปุ๊บเราลองยืดเขาไม่เก่ง1 2 3ปุ๊บ นะครับกระแทกจุ๊บไปทางนี้เลยนะโอเคอ่ะกระตุก มาข้างนี้อีกที
อ้าวพี่เขาไม่รู้สึกตัว
อีกอันหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ไว้ตรงริมอันหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งไหม สองสาม เนี่ยมันจะนี่ ถ้านอนคว่ำนี่จะได้ดีมากเลยประมาณตั้งแต่ C6 C7 จนถึง T1 T2 T3 เนี่ยจะดีมากเลยใครที่มีปัญหาเรื่องพวกออฟฟิศซินโดรมหรือว่าชามือชาเท้าชาอะไรเนี่ยดีมากเลยนะโอเค ต่อไปคอเสร็จแล้วเราก็จะมาพนมมือละอัญชลีละเราก็จะให้ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยเป็นไหนกระดูกมันไหนเลย จุดกระดูกตมาเป็นไหนใครไปแง่นละ นี่ เพราะเราเห็นอันนี้กระดูกผู้ใหญ่นะถ้าเด็กก็นี่อยู่ เราก็จะเอามือวางตรงประมาณเนี่ยเห็นไหมร่องเนี่ยประมาณสักกี่เซนน่ะ ประมาณสัก หนึ่งนิ้วอ่ะเนาะประมาณ1 นิ้วอย่าไปห่างกันไปนะห่างกันไปไม่ได้เราต้องประมาณตรงร่องเนี่ยตรงร่อง มีร่องของกระดูกประมาณห่างประมาณสักเท่าไหร่เดียว10 เซน
0.5 นิ้ว
ประมาณนิ้วมือเนี่ยนะประมาณนิ้วมือเนี่ยประมาณกระดูกข้อเนี่ยเห็นไหมประมาณอยู่ระหว่างนี้ให้ โอเคถือให้ โอเคแล้วคนไข้ก็อ้าปากนะให้เขาอ้าปากว่าลมมันจะไม่ได้ ถ้าเขากั้นหายใจปุ๊บเราทำไปปุ๊บเนี่ยบางทีหมอจะเดี้ยงเองนะแล้วบางคนคนไข้ก็จะเจ็บถ้าหมอเดี้ยงก็เนี่ยมันจะไปตรงไหนข้อมือบางทีแป๊บโอ้โหเป็นก้อนเลยบางคนเพราะว่าอะไรนะชี้เขาตีมาเราต้องให้เขาอ้าปากไว้ก่อนอ้าปากปุ๊บเรากดปุ๊บยังไงอะลมมันไม่ได้มาตีกลับมาหาเรามันก็จะ ออกไปข้างล่างออกไปทางปากถ้าไม่ออกทางปากเกิดถ้าเรากดไปปุ๊บมันก็จะออกทางไหนมีสองรูทางตูด ปุ๊บออกไปแต่ไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องหัวเราะเพราะว่าลมมันเดินดีแล้วทำนองนี้เข้าใจไหม โอเคนะ เราก็ย่อเข่าไปสักข้างหนึ่งก็ได้ไหม1 2 3อึ๊บ เห็นไหม
ต่อต้อง
อืม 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 อืม
อ๋อแล้วเขาก็คือไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับผมแล้วเราก็
เอาสัก3 รอบ3 รอบสัก6 ครั้งนะโอเค พอได้แล้วต่อไปท่านี้ก็เป็นท่าอะไรนะดัดกระดูกช่องอกเมื่อกี้คออกตอนนี้ท่าอกนี่จะมีหลายท่านะเดี๋ยวมีนอนก้นนอนหงายท่านั่งท่าเข่า ท่ากอดท่ากลิ้งท่าอะไรเนี่ยนะโอเคต่อไปเราจะเอาผีเสื้อนะแล้วก็เอามือ นะ
อ๋อไม่ค่ะ
แล้วก็เอามือไขว้กันเป็นตัว X เห็นไหม เห็นไหมแล้วก็หมุนเห็นไหมหมุนเหมือนอินหยางเลยนะแล้วก็จะใช้เนินอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเนินเซียวหยีจี้นะ จะโฟกัสอยู่ตรงเซียวหยีจี้แล้วก็นี่ อันนี้หมุนแบบไปอินหยางใช่ไหมอ้าปาก1 2 3แขนตรงน้ำหนักลงไปตรงๆนะ1 2 3อึ๊บ เห็นไหม เห็นไหม แล้วหมุนด้วย แล้วมาถึงอะไรนะ มาถึงตรงก้องกบตรงนี้เราก็เอามือซ้อนกันเลยไหม
S
ซ้อนกันหมุนเลย1 2 3อึ๊บ เนี่ยเสร็จคออกเอว
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เหรอคะ
คออก นะ ก็ได้แล้วแต่เราถนัดแต่ส่วนมากเราจะถนัดขวานะถ้าคนถนัดซ้ายก็เอามือซ้ายก็ได้ยืนข้าง
ถ้าเราถนัดด้านไหนก็ไปได้
ใช่
โน้นได้เหมือนกัน
เพราะหนูถนัดอีซ้าย
ถนัดซ้ายนะคนถนัดซ้ายนี่ฉลาดนะใช้สมองซีกขวาเยอะหน่อยนะโอเคต่อไป คออกเอวนะอันนี้เอวเอวนี่เราก็มายืนช่วงเอวนะระหว่างเอวเนี่ยนะก็มือยกขาขึ้นหน่อยยกขาช่วยตะมันแล้วก็เอามือมาจับตรงไหนหน้าขา
เขาเรียกว่าสะโพกเอ้ยเขาเรียก
หน้าขาเนี่ยกอดนะกอดเหมือนกับเราอุ้มลูกไปไหมมันกับอุ้มลูกเนี่ยไหม
สะโพก สะโพก
นะแล้วก็ขาเรียกขาเรามาอยู่ข้างหน้าแล้วก็วาดขาไปหน่อยนะให้มันอยู่ข้างหลังหน่อยเอามืออันนี้เหยียดให้ตรงๆดันตรงไหน
พี่วัน
ตรงประมาณ L4 L5 นี่ก่อน
พี่วัน
นะ ระวังนะปลายคางนะ แล้วก็หมุนเลย1 2 3 กระตุกไหม
มานั่ง
อันนี้ดึงอันนี้ดัน ขยับมาตรงไหน ตรงไหนอีกฝ่ามือหนึ่งประมาณ L3 L4 ขึ้นมา L1 L2 เนี่ยประมาณสัก3ฝ่ามือพอละเห็นไหม
หนึ่ง
ประมาณ45องศาให้มันเฉียงๆหน่อยแล้วก็ดัน1 2 3ได้นะบางคนก็จะดังก๊อบแก๊บอยู่นะบางคนก็ไม่ดังไม่เป็นไร
สาม
ต่อไปข้างนี้เห็นไหมเราก็จะยืนตรงเอว ยกขาขึ้นเห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พลังเยอะ
ยืดมา ขาเราเป็นอย่างนี้เราก็วาดมานี่เห็นไหมมันจะได้อะไรนะ ได้องศาแล้วตรงนี้นะให้มันมีอะไรนะ ช่องลมช่องว่างเห็นไหม
หนึ่ง
เห็นไหม
สอง
เห็นไหม
สาม
เห็นไหม
หนึ่ง
โอ้เมื่อกี้ตกไปท่าหนึ่ง
สอง
ลืมไป
ซ้ำสองสอง
ท่าค่อมเอามือค่อมมือค่อมนี่อะไรนะดันข้างบนนี่เห็นไหม
ทำได้
ถ้าศอกข้างล่างนี่เอามือดันข้างล่างนี่
ครับผม
โอเค นะโอเคต่อไป อ้าวเรียนภาษาจีนกี่คำไปละ ฮะ3 คำแล้วเหรอวันนี้อีกคำหนึ่งนะยาวสวนท่อง เอาสิยาวสวนท่อง
ยาวสวนท่ง
เว่ยจงฉิว
เว่ยจงฉิว
เว่ยจงอยู่ตรงไหน จุดเว่ยจงอยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมจุดตรงนี้ ถ้าพับขาปุ๊บเห็นไหม มันจะอยู่ตรงระหว่างอะไรนะ
อย่าบังกล้องอันนี้อย่าบังกล้อง ไปอีกค่ะไปอีกไปอีกไปอีก
ตรงเส้นเนี่ยไหมเส้นข้อพับเลยแล้วก็ตรงกลาง
ใช้ได้ใช่ไหมอันนี้
บางที กล้ามเนื้อหรือว่าเส้นอะไรมันจะมัดกันเป็นแบบนี้นะถ้าเราดูรูปภาพกันเนี่ยมันจะเป็นอันนี้แหละมันจะเป็นร่องกล้ามเนื้อตรงรูนี่แหละแล้วก็เอาหัวนิ้วโป้ง ถ้าเป็นหมอฝังเข็มเนี่ยเราไปหาหมอบอกว่าอะไรนะ โอ้ไปปวดเราปวดเอ็นกระดูกเส้นหมอก็จะ แทงเข็มตัวเนี้ยพอแทงตรงนี้ปั๊บมันโดนเส้นปั๊บเออคนดิ้นไปดิ้นมาเอ้ยกระดูกเข้าที่ละไม่ต้องไปนวดไปดัดแบบเราแต่ถ้าเราฝังเข็มไม่ได้เพราะฝังเข็มเนี่ยต้องมีหมอต้องมีใบประกอบใช่ไหมเราใช้นิ้วมือก็เหมือนกับฝังเข็มเลยแล้วก็กดลงไปเลยไหมเอาซ้อนกันเลยกดไปเลย ถ้าคนมีปัญหาเอวเนี่ยเขาจะอะไรนะ
เจ็บ
เขาจะเจ็บแล้วเขาจะดิ้นเราดูตัวนี้อันนี้ก็มีปัญหาเอวเนี่ยเขามีหน่อย แล้วเขาจะดิ้นเลยดิ้นปั๊บปั๊บปั๊บพอเขาดิ้นปั๊บปั๊บปั๊บเป็นไงบ้าง กระดูกเข้าที่ไหมเข้าที่ละเราไม่ได้ไปจัดเขาเลย บางที เราคุณหมอเนี่ยเราไม่ต้องกลัวคนไข้เจ็บ สูตรของอาจารย์ลีเนี่ยเลยนะเห็นคนไข้ดิ้นเนี่ยดิ้นจะ เห็นคนไข้เจ็บเนี่ยเป็นความสุขของหมอบางทีต้องท่องคำของอาจารย์ลี เสร็จแล้วเราก็จะเอามือผมดีเล็บอาตมาไม่มีใครตัดให้ กรรไกรก็ไม่มีเล็บมันต้องสั้นหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแทงปลาไหลไม่ได้แทงอะไรนะ
แทงคอหมู
แทงหมูแล้วก็จะเสียบเนี่ยเสียบตรงจุดไว้จงพอดีเนี่ยเสื้อเรา แทงเลยแทงตรงๆเลยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอามือกดตรงเนี้ยกล้ามเนื้อตรงนี้ตรงนี้ ตรงใต้จิอันนี้ก็ใต้จิเหมือนกันอันนี้กดด้านนอก
ปวดเข่า
ใช่ เรามาลองจับดูสิสองข้างเนี่ยเหมือนกันไหม